การฟ้อนรำสาวแหล่คนงาม เดี๋ยวเชิญหมายเลขอื่นๆขยับไปด้านหลังอีกนิดนึงนะคะหมู่ที่สองเชิญด้านหน้าตรงกลางค่ะ ฟ้อนอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ อ่าดนตรีเจอไหม ทดสอบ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  ช่วงนี้มอบพวงมาลัยได้นะคะใครอยากจะมอบเป็นเงินก็ได้นะคะเผื่อ พิธีกรด้วย พิธีกรจะเอาไปซื้อครีมกันแดดนะคะ อุ้ยว่าอีหลาโตยืนอยู่อันเบิดมือเบิดเวนโตก็ว่าห่อนมาสันอุ้ยขึ้นมาข้าวเดียวก็ห่อนแต่อุ้ยขอยานบ่ได้ซ้องคัน <laughs> อ่ะเจอไหมคะสาวแหล่คนงาม
เพื่อนลองเพลงอย่างผมคือมาเสียงสาว
หมู่สองนี่คือเงินหลายเด้อเนาะ อ่ะทุกหมู่ค่ะทุกหมู่คุณยายเดินไม่ค่อยได้ค่ะ ขอเสียงเพิ่มหน่อยเสียงเสียง